มองแตงโมนานแล้วเนี่ย จะทำอะไรให้กินอ่ะ
อ่าไปดูคลิปคลิปนึงมา คลิปอินเดียด้วย น้ำแตงโมปั่น เดี๋ยว
แล้วเอาอะไรปั่นกูไม่เห็นมีอะไรสักอย่างมีแต่แตงโมกับมีดเดี๋ยวเอาอะไรปั่น
สูตรของอินเดียเนี่ย ต้องมีแบบว่าเฉือนออกมาแล้วก็มาปั่นแบบเครื่องอ่ะ ไม่ต้อง
อ่าแล้วมันใช้อะไรปั่น
เครื่องปั่น
ไหนเครื่องปั่นยังไม่เห็นมีแต่มีดเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเลย เจาะรูมันก่อน
เอาเจาะเอา
เจาะรูมก่อนนะนี่นะปึ๊บนี่เลย นี่เลยปึ๊บเฉือนเข้ามาอย่างนี้เลยนะปึ๊บนี่เลยฉ่ำไหมแตงโมอ่ะเราต้องดูแตงโมนะฉ่ำป่ะนะเปิดเข้ามา นี่ไง เออ เอาโอ้โหนี่ครับ เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนต้องเสิร์ฟก่อนอ่าเสิร์ฟก่อนเลย อันดับแรกเสิร์ฟก่อนเลย
เครื่องปั่นก็ได้แล้วอร่อยแล้ว
อ่าอ่าอ่ะอันดับที่สองนี่เลยมา
อันเนี้ยเหรอเครื่องปั่นอ่ะ
นี่ อันนี้เครื่องปั่นนี่เครื่องปั่นนี่ครับ <laughs> อุปกรณ์ปั่นนะครับผม <laughs> นี่นี่ครับ
นี่คือเครื่องปั่นแล้ว
ครับ
โอ้
นี่เลย นี่เลยเห็นนี่ปุ๊บเขาปั่นนี้เลยโอ้นี่เลย เห็นไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูดูนะเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว นี่เลยน้ำแตงโม เนี่ยเนี่ยดูดิโอ้โหดูเบิร์ดดูโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดู นี่ครับ น้ำแตงโมผลไม้ปั่นนะครับ นี่เลยอุ้ยนี่เบิร์ดนี่เลย เออ เออ เรียบร้อยนี่แหละครับ น้ำแตงโมเบิร์ด
ฟองฟองฟดเลย มันจะแดกได้ไหมเนี่ย
มาลองดู เอาอันนี้ให้เขาชิมรสชาติก่อนนะ
ให้ผมชิมเหรอ
เออ เอาลองลองดู เอาลองดู เดี๋ยว ลองดูเขาเขาจะมีแบบว่า
สรุปกูต้องชิม
เออ ใช่ไง ต้องชิมเลย นี่เลย เป็นไง เดี๋ยว มันไม่จบแค่นั้น มันไม่จบแค่นั้น นี่แหละครับ ก็คือการเสิร์ฟของเขาเป็นงี้เลย นี่เลย
อันนี้สไตล์อินเดียเหรอ
อินสไตล์อินเดีย
โอ้แดกไม่ได้หรอก
ในท่านในท่านจัดเลย นี่เลย เป็นไงเป็นไง โอ้เสิร์ฟมันลูกมะพร้าวเนี่ยนะ
มันแดกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องมันต้องใส่น้ำแข็งนี่ไง
ต้องมีน้ำแข็งอีก
เอาน้ำแข็งใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งน้ำแข็ง
หายแล้ว น้ำแข็งเอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเลย นี่เลย เออ เออ ใส่น้ำแข็งเย็นเย็นๆเจี๊ยบๆงี้เลยเอาสักหน่อยนะ
เนี่ยเหรอ ต้องปั่นอีก
ทุกพัน โอ้โหนี่นะครับหมดแล้วอุ้ยอุ้ยนี่เลยน้ำแตงโมปั่นนะครับ เอ้ย
ต้องชิมอีกไหมเนี่ย
รสชาติเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนไหม
ต้องชิมอีกเหรอ
ต้องชิมอีก ลองดูลองดูปื๊ดเข้าไป
เลือกเลือก
เออ เป็นไง
มันกินไม่ได้
อร่อย
อร่อยบ้าอะไรล่ะ กินไม่ได้
เอาเดี๋ยวเอาลอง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 ดูรสชาติเหรอ
เอาเอาลองชิมดูเอา
รสชาติรสชาติ มีเดี๋ยวมีน้องให้ต้องให้ลอง
เป็นไง
อืมหวานเนี่ยนะนาย
หวานเหรอ
อืมนี่นะเอาแก้วมามาแก้วมาเลยนี่ครับ น้ำแตงโม เนี่ย ดู ดูสีดูสี โอ้โหนี่เฮ้ยได้ดินี่
ได้เหรอ
ได้ดิ นี่นี่เอาลองดูลองดู เป็นไง บอกแล้ว
หวาน
เออ
หวาน
อร่อยบอกแล้ว
ไม่เปลี่ยนอะไรหรอก
หวานด้วย
อร่อยไหม
อร่อยไหมล่ะอ่ะ
ไหนไหนขออีกแก้วนึงขออีกแก้วนึงอีกแก้วนึง
ยกไม่มือด้วยนะหัวงี้ด้วยอ่ะ
เออ เป็นไง อันนี้เป็นคนบังกลาเทศ คนบังกลาเทศ
อืม
เขาชอบสไตล์อินเดีย
เอออ๋อ
บอกแล้วไม่หยุด กินไม่หยุด
หวานกินนานๆเนี่ย
เออ
ใครอะ
หิวข้าวป่ะเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปกินของสั่งเบิร์ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่
อีกแก้วนึงแก้วนึงนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้ ให้พี่ลี่ลองชิมดู
ให้พี่อายไป
โอ้โหยเอามามา
ไปอายรุ่นนะ
อ่ามึง
มา
ฝั่งนู้น
อะมึงอะมึงอะ
มามาไปไปเบิร์ดเอาไป
อันนั้นฝั่งกำลังเอ็ด
เอาเอาอ่ามึงอะ
เอาไปไป
อ่า
ลองชิมลองชิม นี่น้ำจากอินเดีย
หวานอร่อยหอมธรรมชาติ
เอ้ยเบิร์ดโกหกแล้วไป
ไม่ ไม่มีสีเจือปน ของแท้
นี่นี่นี่เออเดี๋ยวไป
ของแท้ ของแท้
เดี๋ยวให้พี่เรียกไปให้พี่ปองชิม โอ้โหแบบโอ้โหต้นแก้วล้นแก้ว
อ้าว
เออลองกินอ่ะ
เอาไปดูไปดู นี่ครับ น้ำแตงโมบอกแล้ว
โอ้โห
จากอินอินเดีย อินเดีย สูตรอินเดีย สูตรอินเดีย
โอ้โหหวานอร่อย
หวานอร่อยอะบอกแล้วอร่อย
ใช้ได้ใช้ได้อร่อย
สูตรใหม่อินเดียไอครับ สูตรนี้ โอ้โห
หยอดน้ำปลาไปหน่อยนี่
มีหยดน้ำปลาด้วย
อ่าแล้วก็คนคนคนนี่ปั่นปั่นปั่น
นี่ครับ เออ นี่ไงนี่ไง
อืม
โอ้โหย
ปั่นดูปั่นดู
ต้องชิมเองแล้วล่ะ สูตรเนี่ย
อ้า วเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองโอ้โหร้ส
เอ ย
หวานยิ่งกว่าเก่าอีก
เออ เนี่ยครับอินเดียไอครับ
ลองลอง
มีสูตรเติมน้ำปลาด้วย
ลองดู
ลองดูลองดู
อือหือ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆ สุดยอด สุดยอด
แซ่บแซ่บ
หวานยิ่งกว่าเก่า
เอ้ยนี่ครับ ต้องใส่น้ำปลาด้วยเอ้ย
หอม หวานหอม
เนี่ยครับ ไทยปรุงสูตรให้แล้วนะครับ
อืมหวาน
ไทยปรุงสูตรได้แล้ว โอ้ยสุดยอด
หวานหอมยิ่งกว่าเก่า
สุดยอด ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับ
อร่อย อร่อย
โอ้ต้องซดต้องซดต้องซดน้ำต้องซดน้ำกระดกเข้าไป
อื มโอ้โห นี่นี่นี่ป๊อปโอ้โห
เอ้ย
สุดยอด อือหือ
เออ อร่อยครับ
อร่อยมาก
โอ้คลิปนี้ bye bye ครับไม่ไหวแล้วสูตรนี้
อืม
อร่อยมากๆ
อร่อย อร่อย อร่อย
กินไม่หยุดนะครับแซ่บแซ่บเสย
อืม อืม
ของเขาก่อน
เลยแต่เนื้อเอง
เขาบอกว่าอร่อย แต่สำหรับผมผมบอกว่าไม่อร่อย ไม่อร่อย อืมอร่อยเดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาหาผมอร่อย อร่อยบ้าเลยล่ะ กลับบ้าน